ว่าแต่ตอนนี้น้องสามอยู่ที่ไหนกันล่ะทำไมข้าถึงยังไม่เห็นเขาอีก พี่ใหญ่ข้าอยู่นี่ น้องสามในฐานะที่เจ้าเป็นองค์ชายสามเจ้าควรที่จะมาอยู่กับข้าสิ เจ้าจะไปนั่งตรงนั้นทำไมกัน ข้าไม่ได้สนใจพิธีรีตองอะไรหรอกนะ แค่งานเลี้ยงครั้งนี้มีความสนุกก็พอแล้ว ถ้าเกิดเจ้าคิดแบบนั้นก็ดีแล้วละ สหายต้วนฉิงนี่ก็ผ่านไปเพียงไม่กี่เดือนเท่านั้น เจ้าได้กลายเป็นผู้สืบทอดของหัวหน้ากองพันโจซะแล้ว เนื่องจากเจ้าและหลงเทียนต่างก็เป็นอัจฉริยะ เจ้าไม่คิดจะลองแข่งขันไวน์กันหน่อยเหรอ ข้าไม่มีปัญหาอยู่แล้ว สหายหลงเทียนโปรดชี้แนะข้าด้วยละกัน <coughs> องค์ชายเก้าข้าต้องขอโทษด้วย ข้าถูกวางยามาระยะหนึ่งแล้ว แต่ยังแก้ยาถอนพิษไม่ได้เลย เวนเอ้ยถ้าเกิดข้าแพ้ให้กับฉินหนานต่อหน้าคนเยอะๆแบบนี้ข้าจะเอาอะไรไปคอยจีบสาวๆในอนาคตกันล่ะ ก้าก้า อะไรกัน หลงเทียนเจ้าคิดอะไรอยู่ทำไมถึงไม่สู้ดูล่ะ เจ้าไม่คิดว่าข้าจะอายหรอ ให้ข้าแข่งขันกับต้วนฉิงข้าจะเอาอะไรไปสู้กับมัน ทุกคนเราต้องขอโทษด้วยจริงๆ พอดีมีปัญหานิดหน่อยนะข้าต้องขอยอมแพ้ในการแข่งขันไว้ซะแล้วล่ะ เราเข้าใจองค์ชายเก้าสู้ๆนะองค์ชาย ปัญหาที่ว่าคืออะไรหรอ ปวดท้องหรือเปล่า ฮ่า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 ถ้าเกิดต้วนฉิงแข็งแกร่งอย่างที่หลงเทียนว่าแล้วก็เราก็ไม่ควรทำให้เขาเสียหน้า เนื่องจากหลงเทียนไม่สามารถแข่งขันไวกับต้วนฉิงได้ข้ายินดีที่จะแข่งขันแทนเขา ทุกคนรู้ดีว่าต้วนฉิงคือผู้สืบทอดของหัวหน้ากองพันโจ หัวหน้ากองพันโจและผู้สืบทอดเพียงแค่2คนเท่านั้นหนึ่งคือหัวหน้ากองพันของพวกเรา ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือต้วนฉิง มันจะดีมากหากได้ทราบพรสวรรค์ของต้วนฉิงว่าใกล้เคียงกับหัวหน้ากองพันของพวกเราหรือไม่ ดังนั้นแค่เราเพียงคนเดียวอาจจะเทียบไม่ได้ เราทั้ง3คนจึงอยากจะแข่งขันกับเขาพร้อมกันเพื่อเป็นการเคารพ สหายต้วนฉิงปลดรับไวน์นี่ไปซะ น่าเกลียดและไร้ยางอายมาก เห็นได้ชัดว่าไวน์แก้วนี้ถูกวางยาพิษ ต่อให้ต้วนฉิงรับไว้ได้ ต้องไม่ดื่มไวน์แก้วนี้เด็ดขาดเลย ฝึบ เสียใจด้วยนะ ไวน์ของกองพันพยัคฆ์ขาวข้าไม่อยากจะดื่มนะ กริกกริก เอาของของเจ้าคืนไป ฮ่า โห ใครจะคิดกันหรอว่าอาณาจักรนภาลัยโบราณจะมีผู้บ่มเพาะขอบเขตทรราชไร้พ่ายด้วย น่าสนใจจริงๆ มีใครอยากจะดื่มกับข้าอีกไหม ถ้าเกิดไม่มีแล้วก็จัดงานเลี้ยงต่อไป รอสักครู่ การแข่งขันไวน์จะจบไวแบบนี้ได้ยังไงกัน ต้วนฉิงความแข็งแกร่งของเจ้านั้นน่าทึ่งจริงๆ และข้าเชื่อว่าอัจฉริยะในที่นี้ไม่มีใครเทียบกับเจ้าได้ ตอนนี้เจ้าคงจะเบื่อแย่ แต่ข้าโชคดีที่ไปพบกับผู้บ่มเพาะเจียงโดยบังเอิญ ทำไมเจ้าไม่ลองแข่งขันกับนางดูล่ะ น้องสามข้าเกรงว่าการแข่งขันไวน์ปกติมันจะน่าเบื่อเกินไป ข้าจะวางกลีบดอกศักดิ์สิทธิ์ทั้ง5ของข้าเอาไว้เป็นเดิมพัน และเจ้าก็วางเดิมพันเป็นหยดทาราจิตใจของเจ้าสิ ในเมื่อพี่ใหญ่เสนอมา ข้าจะปัดไปได้ยังไงกัน เอาสิ ข้าวางเดิมพันด้วย ต้วนฉิงเจ้าแข็งแกร่งก็จริง แต่เจ้าไม่ใช่คู่มือของข้าเลย เอาอย่างนี้ละกัน ข้าไม่อยากให้เกมจบไวไป ข้าอยากจะให้เจ้าเริ่มก่อน3ครั้งเจ้าว่ายังไงล่ะ ในเมื่อแม่นางเจียงให้โอกาสข้า ข้าจะปฏิเสธได้ยังไงกัน ถ้าอย่างนั้นถ้วยนี้ข้าถวายให้แก่เจ้า เรียกว่าผู้พิชิตเทือกเขาและแม่น้ำ แมลงตัวน้อย ฮ่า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 ดีดี สมกับเป็นผู้บ่มเพาะที่แข็งแกร่งจริงๆปลดปล่อยเปลวเพลิงฟีนิกซ์ จงกระพือปีกและมอบไว้แห่งความศักดิ์สิทธิ์ ข้าคิดผิดไปที่หัวเราะเยาะมันเอาไว้ ลมหายใจมรณะ ฟึม ไวน์แก้วนี้น่าเสียดายจังเลยเฮ้อเจ้ารีบใช้เทคนิคที่3ออกมาซะอย่าให้ข้าเสียเวลาลมหายใจมรณะเป็นทักษะต้องห้ามที่ต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมากเมื่อจบการแข่งขันนี้ข้าจะต้องได้รับของชดเชยจากองค์ชายใหญ่ ใจเย็นๆสิข้ากำลังประคองไวน์แก้วสุดท้ายนี้อยู่ น่าเสียดายที่ข้ารวบรวมแขนซ้ายของเทพเจ้าแห่งสงครามได้เท่านี้ไม่อย่างนั้นราชันมรณะจะต้องตายที่นี่ในวันนี้บ้าชะมัดเจ้านี่มันซ่อนพลังเอาไว้ยังไงซะข้าคือมรณะภูตปีศาจเชียวนะมดตัวน้อยเช่นนี้จะมาเทียบได้ยังไงข้าต้องเค้นพลังออกมาอีกหน่อยไม่ว่าทักษะของเจ้าจะทรงพลังแค่ไหนมันก็ไร้ประโยชน์อยู่ดีนั่นแหละ รับนี่ไปซะ ปีศาจแห่งความตาย พุ่ม ทำไมมันถึงไม่รุนแรงล่ะ ฮะ ตูม อะไรกัน ต้วนฉิงชนะแล้ว ต้วนฉิงแข็งแกร่งเกินไปแล้วตอนนี้เจ้าเชื่อข้าแล้วใช่ไหมล่ะว่าต้วนฉิงมันเป็นปีศาจนะ พี่ใหญ่ตอนนี้ท่านควรจะมอบกลีบดอกศักดิ์สิทธิ์ทั้ง5มาตอนนี้เลยชิผู้บ่มเพาะเจียงเจ้ามันโง่ทำไมต้องไปต่อให้ต้วนฉิงมันด้วยนะ กลีบดอกศักดิ์สิทธิ์ทั้ง5อยู่ในนี้น้องสามเจ้ารับมันไปสิ ตอนนี้ก็ดึกแล้วข้าขอตัวก่อนตอนนี้หอชุมนุมอัจฉริยะได้รับความเสียหายมันจึงไม่น่าจัดงานเลี้ยงต่อเราควรจะแยกย้ายกันดีกว่านะข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละ